ปานคืน เดิม จินกลางห่วงหูคงอันจอลอง
มีที่แก้ตัวบอกมาเบิ่งดู มองให้อยู่หัน
โอ้ย พองปานคืน นอจินกลางห่วง หูคงอัน จอลอ เมียนเว้นยัง ของกูนอ มากสมมองจังล้นหลวงมาโดนตองใส่กำบานเน
เว้นกับความมาสัตว์บ่เสือแล้วคนบ่สัตว์บ่ซื่อเป็นจังซี่ล่ะ
นี่ละเดือความโบราณเพื่อนบอกว่าลูกใส่นอนอยู่บ้านลูกเคยเหตุจนพอง ตายแต่ห่างว่าทางเมียใหญ่พาดตั้งเขิน เพิ่นเปรียบเปรยมานาน แล้ว
คันดีทำดีผู้ใดเว้าผู้ใดว่าดอก
เมื่อ บอตาผาดโทษแถวเฉียดให้แมวเลียนเตะไก่ เฉียดให้หมอเฉียดให้ให้ผัดเลียนไปน้องทุบถ้วยยามสวยนั้นเพื่อนเหยียดยาม
เฮ็ดบ่ดีเขาก็ให้กูว่า
พอปู เมื่อหนู น้องกาดหาโทษแต่แมวกะบ่เมียน
ตอเหล
โท ษแต่ปีนโทษแต่เขียนบ่โทษตูเด้อผู้ห่วงตรึก
อีตอเหล ตอเหลแม้กระทั่งพ่อปู่
ร้องบางเนี่ยกันดี
บ่ได้ถูกบ่ได้เว้าตามของเขาเห็นเขาเว้าก็ว่ามา
ปู อย่าฟังสู่สี ท่านให้ดาปันโมมา เตกเข็ม ขา ยัง สักกัน ได้สอยสู่ถึง กายล่าง โหปูเมียถึงสอง ทางตาทั้งสอง ต้องเป็น
ย้อนมีหูมีตานั่นล่ะกูขอได้หูได้เห็นอยู่เนี่ย คำว่ากูได้หูเห็นบ่
โอ้ ย โอ้ ปู่อย่าฟัง แต่ฝ่ายนั้น อาคำเปียงบ่แต่ฝ่ายเดียว
เขาว่าเขาหูเขาเห็นใส่ปัวจังไหน เจ้าไม่แก้ตัวก็บอกมาจ้ะล่ะ
บนแต่งนี้ บอกเคยชิดโลภเลี้ยวเสียลักลอบขโมยของ
แล้วผู้ใดคนเอาไป
บ่มีใจ
ผู้ใดคนเอาไป
เป็นสองยังซื่อตรงคง ดามนี
มันมาซื้อตรง้เอาขึ้นมาเตะล่ะเอาทรัพย์สินห้องกูไปใส่เอาขึ้นมา
เป็น เงินคำน้องทองใส
เป็นยังไงเนี่ย
โอ้ แนวใดใด ในห้องกู
ต่อเหลว
ลูกไปโกกูนี่
ตัวแม่กระทั่งพ่อปู่จะถึงมากล้าตัวพ่อ
กะบอกเพิ่นรับลูอีดูบางอย่าใส่ ความ
บ่ต้องมาบอกดอกทั้งหมดเจ้าหลงหูทรัพย์สินในบ้านหลังนี้ทั้งหมดจะมูไปจะหูอยู่นี่
พอปืนบนแต่งนี้ก็ได้มาอยู่รวมกะถือว่าเป็นบนหลาย ลูกไผ่กูดอกผู้นี้ก็ได้มาอยู่รวมกะถือว่าเป็นบนลาย คือโพไซน้องใบหน้าได้เพิ่งพาดอกพิงสนหนึ่ง
นี่ตีนอกแต่ถ้ามันคุณกูที่เลี้ยงมานะ
ลว
ไปจังซี่ตี
งสะพัน คนจนจนดอกคน นี้
จนเขาได้บอกได้ว่าบ่ เฮ้ยเขาได้บอกว่าบ่เขามาสั่งเรื่องซัวๆขึ้นมาเนี่ย
ลูกสะพัน คนจนจนดอกคน นี
กระจนอีหลีเนาะ ซุปพ่อแม่ตาย่เบิดขีตักมักได้บ่สมว่าเอาพ่อปู่เพิ่นเอามาเลี้ยงมาเกีย
มีจิตใจ
น่าอยากอายคน
ที่ แสนซื่อ
อีลูกไผ่บ่คุณ เอาเจ้าคือกล้าหาวแม่ไง หาวกับปิ้นปากเนี่ยเถอะ ก็จะเป็นหาวปากกว้างนี้
ขึ้นมาแสนเสียวขึ้นมาเตะล่ะเอาทรัพย์สินเงินทองของปุยไว้ใส่เอากลับขึ้นมากูอยู่นี้
โอ้
เฮ้ย
โอ้ โอ้ บ่มัน ดอกไว้มือกาสาบานกะได้ท่านสะพายเบาบ่จริง
หืม บอกมามึงดูคำว่าตัวเจ้าของบริสุทธิ์แท้นะ
โดยจะพออย่างยิงบอกเพิ่งยิงดอกจองห้อง บ่ลำพองถ้าน้องตุนขันท่วมตัวบ่เทียมเท่านึกถือศีลธรรมดอกย้ำยานบ่เพิ่งหานกะทำบาปผู้พงทราบเหตุเรื่องประวัติภัยที่ผ่านมา
โอ๊ย ขอโทษเด้อค่ะ บ้านน้องดุ่มใหญ่นี่เขาซาเบิด อีลูกไผ่กกนี่หาข้ามมาป้ายหน้าเจ้าของเขาเว้าพื้นเบิดแหละ สุปุถาไปส่งจะหันหลวงพ่อยี่หินกับเว้าพื้นเบิดแหละ
และสาธุเด้
หน้าบ่อาย
อ
บอกมาว่ามามึงดู
สาธุ
คันว่าตัวของบริสุทธิ์แท้เนี่ย
เด้อเอาแต่ดินดอกเล็บฟ้า เทวาราชเป็นสักขี
บอกมารับมา คันว่าตัวของบริสุทธิ์นะ
อีกหาเมียท้องละนี้ผู้มีลืบจงใส เป็นพยาน ด้วย
ไล่สาระ
สาธุเดินผ่านบนเตียง
เอิดหาผู้นั่นผู้นี้
ลักของปูไปนั้น ให้ตายหง หอมตายห่าง
สั่งบัตร
บอกมาละไม่หมด คันว่าตัวของบริสุทธิ์แท้นะฮะ
โอ้ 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 บ่ไหว บ่ไหวเมืองกาสาบานกะได้ท่านสะพาย เว้าบ่จริงเอ
บอกมาละไม่หมด คันว่าตัวของบริสุทธิ์แท้นะโมต้องโมห่วงไงไว้หนวด บ่ต้องน้ำตามาอ้าง
พ่อปู่ จงไตรตรองให้ท้องแทกยำให้ที่จังกลืนลงอย่าเปื่อนพ้องตัวลาการให้เที่ยงตรงดอกคงที่ อย่าเอียง หัว อย่าเอียงซ้าย พ่อปู่ อย่าเอียงหัว อย่าเอียงซ้ายใจเป็นกลางตั้งให้เที่ยง
พ่อปู่เพิ่นเว้าถูกต้องแล้ว แต่สิมาต่อรองเว้านั่นเว้านี่อีหยังอยู่นี่
ยาตะเอียง น้องต้นเตียนคือปักไม่ใส่ฉีดตม
เนาะพ่อปู่
พอลมพัดเลี้ยวกระลมบ่มันแจงดอกคง
มึงบ่ต้องบอกหาเรื่องเล่าดอก